อ้าว
เรือไตเรือเนื้อ
สิแล้ว
เห็นผักปก
สบายดีพี่น้อง นี่เฮาก็ยังอยู่เมืองชลคือเก่าเนาะ มาอยู่ครัว
สบายดีพี่น้อง บุกครัว
<laughs> แม่น้องวิ
บุกครัวสาวทิพย์
สบายดีแม่น้องวิ
กินกล้องหน้าบ่ สบายดี
<laughs>
มาบุกครัวสาวทิพย์พี่น้อง
คือมืดๆ
ตำเอาบ่หรือก้อยเอา ตำหน่อยหนึ่งเนาะ ตำหมด ต้มข้าวเปียกพี่น้อง สูตรฝีมือเอง ยึดครัวมื้อนี้
กุ้งหลายเด้พี่น้องนี่
ไผหม้อเตี้ยๆ ไผหม้อเตี้ยๆ
สิรับงานบ่
ไผละหม้อเตี้ยๆ
งาตูน
เอาลวกแล้ว แล้วก็เอาลงหั้นคืนอีก
ยังมีตำกุ้งพี่น้อง ดิตำกุ้ง แล้วก็ก้อยนี่ เออ กุ้งหลายอยู่พี่น้องเมืองชล ผู้ใดอยากกินกุ้งมาอยู่ทางนี้เด้อพี่น้อง อยู่ตลาดก็คือสิหลายกุ้ง คือสิแม่นแม่ค้าเพิ่นคือสิเอาเข้าไปตลาดเบิ่ง คือแล่นนั่นน่ะ
ตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดการป่นกุ้ง
อันนั้นได้ใส่ยังใส่
โบเพื่อนอีก
ตำเทื่อละน้อยพี่น้อง มันจั่งบ่เต้น
งานต้มข้าวเปียกนะพี่น้อง
กุ้งก็หลายๆ นะพี่น้อง เต็มกระซามเลย
เพิ่นต้มข้าวเปียก
เปียก
ตำใส่มะกอก ถ่ายแล้วนะพี่น้อง หลายๆ นะ เต็มกระซามผู้ใด เห็นบ่ เอาถ่ายมาคนใกล้ๆ
เอาน้อยหนึ่งเลยที่บอกอะไร
เป็นหยังกินตำกุ้งหวาน แม่น เจ้ากินเยอะ กินอยู่บ่
<laughs> กินฮอดก้อยบ่จัก กินบ่
กินอะไรก้อยเนี่ย
ก้อยเนื้อ
ก้อยเลือดบ่เคยกิน เคยกินแต่เลือดเป็ด
เออ เออ ก็แซ่บ แซ่บคนละแบบ
เอ้า ไม่มีต้นนี้ มีอันนี้บ่
กำลังเข็ดการป่นกุ้งพี่น้อง
เป็นอยากรู้
เอาสบายดี
สบายดี
ทุกอูสิมาบาทมันนี่แล้ว
มาบ้านแล้วไอ้ใบที่ไปทิมอยู่รัก35แล้วก็สิ
<laughs>
จ้างรถไปต่อดอก
ขึ้นหัวคือหัวอ่อน เรือบัว
เหลือน้อยหนึง
เรือนั่นหนึ่ง
มันเหลือน้อยหนึง
ยังมีคือผ่าใช่เนาะ
ตามเลย เอาขึ้นหมด
วันนี้ไอ้ทิพย์สิได้อัน
ย่าง
นอนกับแพนด้าสองคนแล้ววันนี้
อ่า
ละเมอคนเดียวอีกเด้
<laughs>
แพนด้าได้สิได้ปลูกบ่เนี่ย
มักดานหมักไปอันห้าอยู่
พอแล้วบอก
คนเลยผมจะแหละ
พอแล้ว
เวลาละเมอกับแพนด้าและปลูก
เอาเพิ่นละเมอนี่เฮ็ดเวียกกับหยังอยากละเมอกับอันนั้นเพราะว่า
หาหนึ่งอ่ะ
เฮ็ดอันนอนละเมอนี่เลย ตอนนั้นเผาถ่านกะละเมอแต่น้ำเตา
ไอ้ที่มัน
เนี่ยแต่เตา
ไอ้ที่มันนบตะดิ่งได้ละเมอนะ
บวงบวง
โบมี
บวง
โบมีโอ้นี่บวง
นี่ยิ่งใหญ่เอาเด้อ
อะ
ผู้ใดอยากได้ใหญ่
เพิ่นละเมอสบายดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เพื่อนไฟบ้านไฟไหม้เกียดหลังเนาะ เลี้ยวหันหน้ามาถามไม่เห็นเดือคนมาดิเอาเจ้าอาทิตย์อันเดือ
ก็บอก
อืม
เมื่อคืนนี้คือว่านอนบุดเกี่ยวกับเจงค่ะ
แก่งมาได้นอนเที่ยงคืน
ความรู้สึก วนนะมันไอ้พองกับตายเอาแล้วเรือ
นอนรับบ่ได้ทันยังเลยรับเลยคืน
เอาก็เล่าสินอนเป็นนั่นนี่เลยปวดหัวเลย
แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ สุดฝีมือ
มักกินหมดเลย
กินกินอยู่ใส่ อันเฮา
คุยมะกอกเนาะนี่มะกอกมีเด้
ขัวตำกับอันนั้นก็แซ่บนะ
นี่มะกอกมีเด้
เออใช่มะกอกแล้วเสีย
กับอันอิหยังก็ขัวกินกับตำมะฮุง
มะกอกสุกแล้วเนาะอยู่ทางที่บ้านเขายังบ่ทันสุก
สุกแล้วบ่โอ้
แซ่บ
มุ่นๆจังแซ่บ
มะกอกในต้มใส่ปลาก็แซ่บ
มันนัวนัวหวานหวานสมสมหวานหวานๆเนาะ
ครูก็เราว่าอยู่หรือว่ายัง
ฮะ
ครูก็เรา
ย้ายกันด้วย
พอแล้วว่ะครบแล้วว่ะ
พวกสุกแล้วนะมีน้ำเลย
ยัง
เอาผักหอมลงตำใส่นำเนาะ นี่ผักหอม
พอติ แม่พลอย
หอมตำใส่นำ
บวงบ่พอบ่
ใส่ละลายพี่น้อง ผักหอมมันจั่งแซ่บ
อ่ะ ยับไปบัดนี้ เด้นี่บวง
พอแล้วแหละ
จะบ่ซื้อมาอันนี้เดี๋ยวเลย
ใส่
สวยจ้ะ
ใส่คือกัน
มีคอมะกอก โอ้ย มะกอกอันนี้เนี่ยนะ อันนี้มะกอกอันนี้
มะกอก
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
มะกอก
เออ เอิ้นคือกัน
คือกัน แต่น้อยไปเก็บไปขายนี่ ยามใดก็ไปเฝ้าต้นมะกอก เก็บไปขายตลาด หกหน่วย 1,000 กีบ
หกหน่วยพัน
เออ หกหน่วยพัน
พี่น้องเอ้ย ว้าว
แล้วเขาเจ้าซื้อโลเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวนี้ อันปีกายนี่เขาเจ้ามาสั่งมา บ่มีมะกอก ไปหาเลาะบ่มีมะกอก
ใส่หลายเนาะ มันส้ม มันหวาน
มีจักหน่วย
หมดแล้ว อย่าใส่แก้ขัด
ถั่วถ้าใส่แล้วหน่อย
ใส่ไปน้อยๆ หนึ่งอะ บ่อยากใส่หลาย
เป็นยังไงล่ะ คือยืนเอา เอา เตรียมอยากลงสวย
ใส่หอมอีกก่อนพี่น้อง ใส่หอมหลาย
แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บ
ว่าแต่สิเอาไปใช้สิวะ เอาไปใช้เตียง
เอา กูว่ามึงสิเอาสลิงมาเตียง กูบ่ได้เบิ่ง
เตียง เตียงมึงเตียง
เอามาดูสวยหน่อย
เตียงมึงเตียงพวกแกอยู่กะ
นั่นแหละ มันจะคนบ่ได้ฮู้มึงอะ มันเบิ่ง มันไปลายทางแล้วได้นี่วะ มันเลี้ยวบ่
อิหยัง
หนวดกุ้ง
บ่
เอากูไป
ตอนมันมาจากคือพวกลง
เตี้ยนี่คือพากันหากระเตี้ย ก็ว่าว่าสิ
เขาบ่มีพริกป่นบ่
บัดเบิ่งไปบัด
เอาบ่พริกกันมาทอดแล้วมาใส่เนาะ พริกทอดใส่แล้วเนาะพี่น้อง
ครบแล้ว ได้นี่ก็ไล่แล้ว บ่ครบบ่
เนี่ยคือครบเลยได้
ครบแล้วใช่บ่
ผักนี่บ่ครบ
ต่อไปไปใช่จ้ะ
มาไว้อยู่ไหน
อยู่ไหนบ่
มีได้กะปิ
อยู่ในบ่าวไว้อยู่ใน
อย่าลืมมาแวะกันเด้อลงไปทางนั้นน่ะเด้อถามหาโลด ว่าคันลงไปทางนั้นถามหาโลดว่า
คุณรู้จักบ่าวไหวอินดี้ไหม
<laughs>
ไปหาจะไหน
เดี๋ยว
ไทยก็งาม
ไปกินต้มเป็ดคือกันอีกทางนั้นก็ได้
เตรียมเป็ดละลายๆโลดบ่ดำมัน
ไอ้พุ่นก็กินต้มเป็ดว่าแต่ว่าบ่มีปลาแล้วไปพุ่นมีแต่เป็ดไก่
ไปบ้านเฮาสิพากินปลา
เออ
พาไปดิ้นเขื่อน
เฮา
ไปกินปลาเขื่อนแล้วก็ไป
ยังบ่ได้จกหนอง
อืม
ไปกินปลาธรรมชาติกินปลาน้ำซาน
เอา
เอาแล้ว
พาไปกินเป็ดแม่เฮาเลี้ยง
อ๋อจะเฮ็ดเหี้ยเนาะแมงวีบาน
อ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บเอา
พาใส่บาตรตอนเช้าอยู่หน้าเฮือนมีพระลงมาแต่ถึงภู
เออ
เราต้องเอาพริก
สิได้เห็นผู้กับบาดนี้แหล้วเนาะ
บ่เคยเห็นภูอ่ะ
ก็เคยเห็นอยู่เทื่อหนึง
เห็น
แต่บ้านแถวนี้มันอ้อมอีหลีเด้
อยู่
คันท้าเจ้าไปใส่สมบูรณ์นี่แห้งมันแห้ง
อยู่ทางไอ้เห็นอยู่ทางช่องเมฆนี่
เอาพริก
คณะไปฮอดภูนี่ต้องไปลิ้นใส่สมบูรณ์เนาะ
เออ
ไปเห็นภูเห็นผาสิพาไปขึ้นผาแดงใหญ่แดงใหญ่ภาษาเรา
เออ
ขึ้นภูหัวโลน
ภูหัวโลนนี่บ่มีต้นบ่มีต้นไม้เหรอ
เออไม่แต่ภูล้วนๆเลย
มีแต่หินบ่เป็นหิน
มีแต่ภูมีแต่ภูเป็นหญ้า
ใส่พริกแล้วพี่น้องมานี่
เอาใส่พริกอันนี้เลยเลย
แม่
มันเป็นจังไดเนาะ
ข้าวบุได้ตำนะใส่
ทานแล้วมากคือมันแดงๆแต่มันพริก
แกก็เมียก็ยังสบกัน
<laughs>
เราต้อง
อ้าว
เลี้ยวไต่เลี้ยวเนื้อ
สิแล้วเนี่ย
ปกข้างล่างมันปกข้างล่างไว้เพิ่นปอดมันอีก กุ้งบีบคอ
แม่นวีมาเปลี่ยนคันนั่งข้าตะหมานมันนั่งอย่างย่อเลยว่า
ไว้ค่ะไว้ค่ะ
เพื่อที่ได้ป่นกุ้งแล้วก็นั่งไล่แบบอยู่
ซีม
แล้วก็ลุก
อ้าวสิมคำใหญ่อืม
โอเคนี่ประหาร
ไล่ย่อยเลย
น้ำมัน
มันด่าแล้วก็เบิ้งกูสิตีปากก็ลงมาตีปาก
อ่า
มันปืนเหรอจะไปว่า จะไปหากินให้ยำกันเนี่ย
เพชร
เขาว่าเห็นเรื่องนี้บ่หามึงเห็นได้ นางลูกจะ
ทิ้งแล้วเอา
มาพี่ลูกอ่ะ
ไม่ใช่
พอแล้ว
พอแล้วยังบ่ทันกินก็พอแล้ว